วัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยและกับน้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคนโอ้ยน้องเพนเน่น้องเพนเน่เพิ่งตื่นนะลูกเมื่อกี้นี่แมงวันตอมหน้าเพิ่นน้องเพนเน่เพิ่งตื่นค่ะ ตื่นแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อย ผมยังไม่แห้งเลยเนี่ยอ่าน้องเพนเน่ตื่นแล
อ้งศานน
ว เออน้องเพนเน่เล่นอะไรลูกไหนแม่ดูซิหนูเล่นอะไร หนูเล่นอันนี้ค่ะ ลูกโป่งสวรรค์เหรอเขาเรียกเขาเรียกลูกโป่งสวรรค์เหรอลูกโอ
อุ้ยมันต้องใส่ซอส้อะไรเข้าไปเลย
ลูกโป่งสวรรค์ค่ะทุกคนนี่ลูกโป่งสวรรค์น้องเพนเน่เล่นลูกโป่งสวรรค์เดี๋ยวลูกโอ้ตายตายตาย
นอน ซอสแม็กกี้อะไรซอสแม็ก
นี่ค่ะทุกคน้
กี ไม่ใช่ซอสแม็กกี้
เพิ่นเล่นลูกโป่ง เอาเอา
ซอสแม็กกี้โอ้ยไอ้ไฟลุงใหญ่จังอ่ะ
เอ้ ย
เนี่ยนี่คือสองอันไว้ทำน้ำแข็ง
ไปกรีดยาง
อันนั้นคือข้าวใคร
อ้าวน้อง
เล่นลูกโป่งสวรรค์ค่ะ
เฮ้ยทำไมไอ้ลุง อ๋อนั่นคือเค้กนึกว่าไม่ใช่ข้าว
ของพี่ภูผา พี่ผาพี่ภูผามาให้น้องเพนเน่เล่น อืม เออจะเออ เออ เล่นลูกโป่ง ลูกโป่งสวรรค์เนี่ยติ้งนิ่ง this is ติ้งนิ่งติ้งนิ่งอ่ะไม่ได้ลูกมันจะแตะของพี่เขาเอาให้เขาขึ้นเออ ให้เขาลอยอยู่ก่อนมันนี่มีหมอลำซิ่งค่ะทุกคน มีหมอลำซิ่งนะคะเนาะเออ
เลิกยัง
เอ้า
เลิกแล้ว
เป็นงานบุญนะคะ งานบุญของ
เลิกเร็วอ่ะ
ไปแห่พาเหรดแล้ว
ของหมู่สองนะคะเนาะบ้านดงเกษมเนี่ยนะคะเออเขาจะมีหมอลำซิ่ง
โอ้ยรถไอ้ลุงรถตีหลังไอ้ลุงรถรถซื้อแกงโอ้โหไอ้ลุงด้วย
เออบัดนี้อัน ก็เลยอัน
ไปอยู่ข้างหน้าเข้ากล้องไป
มีขายหยังก่อนขายของขายลูกโป่งลูกโป่งนะคะเนาะเออ
ไปถ่าย ไปถ่ายรูปกับน้องไป
อุ้ย
หลายคือนะ
อย่ากรี๊ดทำไมล่ะ
เออตอนนี้ป้าป๊านะคะ คุณพ่อกำลังอันส่งข้าวให้เพิ่นอยู่นะคะกำลังชงข้าวอยู
โจ๊กน้องเพนนี่
่ให้น้องอืม โจ๊กให้น้องเพนเน่ก
มาตำจุกครับไปตำส้มิตำครับ
น อืม
นี่จะมาพวกเราของเรา
อืม
อืม
มาอัปเดตเนาะค่ะทุกคน อัปเดตคือเก่าคือเดิมนะคะ
ไอ้ลุงทำไมป้าได้ลุงมีของแค่เนี้ย
เออช่วงช่วงนี้นี่งานชุกมากเลยค่ะทุกคน
ไอ้ลุงไอ้ลุงทำไมไม่จัด
เออเรียนตำนาตำลังนะคะ
ของที่มันที่มันเป็นของใหญ่อ่ะ
เออพอดี เฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเออ
คือ
คืออะไร
เทิงอันทำทำขนมทำขนมขาย
เตียงนอน
เตียงนอน
นะคะทำเค้กขาย
ใช่
อะไรอีก
นะคะเออ
แล้วสร้างปะ
ไปกรีดยงกรีดยางหยอดน้ำกรดนะคะ
แล้วก็ แล้วก็อะไรอีก
เออแล้วก็
ไปดูเค้กดิเลยในเต็มบ้าน
นอน นอนอยู่ตรงไหนนะ
เออ
เดี๋ยวแม่กำลัง
หลายอย่างค่ะ
นอน
สอน
ทุกคน
นอนอยู่ตรงเนี่ยเนี่ยลุงต้องเอามาไว้ตรงเนี้ยส่วนกระตูส่วนกระตูเอาไว้เอาไว้ปิด
เมื่อวานเนี่ยก็พากันไปเฮ็ด ฝายน้ำ ฝายอันกั้นน้ำนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดต่อค่ะทุกคน
อืมอืมอืม
โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยและก็น้องเพนเน่เนาะค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะน้องเพนเน่บ๊ายบายแล้วลูก
ส้มตำ ส้มตำมันไปไหน ตำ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 
บ๊ายบายค่ะ เพิ่นสนใจลูกโป่งค่ะทุกคนมื้อนี้ค่ะ
ใช้
สวัสดีค่ะ
ปั๊บปนม